Initiating satellite scan. Camera deployed. Link establishing. Satellite coming down in 3, 2, 1. Welcome to duty.
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน อย่าโดนยิงหัว
เฮ้ยเราลุมมันดีกว่าว่ะ
เออเห็นด้วยว่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม SF ครับ หรือฟื้นความหลังครับ
เอาอะไรมาเจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวครับ ผมกำลังแนะนำตัวอยู่เลยเนี่ย อย่าเพิ่งจัด อย่าเพิ่งดิ โอเคครับ พบกับผมนะครับ Tzubaki นั่นเองใน Tzubaki Channel ครับวันนี้ก็นะฮะ แล้วก็
โอ้ตามหลัง
มีคนมาร่วม cast ด้วยนะครับ เยอะเลยครับ เพื่อนเผาหอทั้งนั้นนี่ครับ จัดหัวไปแล้วอ่ะ ไม่ได้อะครับ ไม่ได้อะครับ ผมอัดอยู่ผมก็ต้องเทพหน่อยดีครับ
ตามหลัง
ด่านอะไรครับเนี่ย
ด่านที่อะไรก็ไม่รู้
คุณขี่ด่านอะไรมาเนี่ย เนี่ยครับ
นั่นคือด่านอะไรไม่เคยเจอเลย
เอาระเบิดไปดีครับ
เกิดอะไรขึ้นมา
<laughs> อู้ยค้างครับแหลกแหลกโอ้ยแหลกอย่าใจเย็นอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมออกทีวีดีครับ
Tzubaki Tzubaki
คุณสิบเอกโอ้ครับ
ออกสื่อออกสื่อตายออกสื่อครับ
นี่ครับเราได้รับเกียรติจากเพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนหอครับ ก็มีคุณสิบเอกครับ คุณเอ้ยผมเรียกคุณว่าอะไรครับ
แล้วมอปอ
นะคุณเอิร์กนะครับ คุณเอิร์กครับคุณแล้วก็คุณโฮต่ำนะฮะ แล้วก็โกสฮิปเปอร์เฮียอะไรของมันนะครับผมว่าเรียกขี้เกียจเรียกมันยาวครับ
จะอ้าก็ได้
โอเคครับจ้าครับ ผมโอเคครับ ครับ เราก็มาล่าไก่กันต่อครับ
แต่ว่าพายกับเบสครับเรียกง่ายๆ
โอ้ยแหลกครับแหลก
ไหนก็ต้องด่านก็ไม่รู้จัก
โอ้โห ขี่ด่านอะไรมาก็ไม่รู้ฮะแทนที่จะด่านเซี่ยงไฮ้อะไรคลาสสิกหน่อยโอ้โหแหลกด้วยฮะเนี่ยแอดไออัด
เฮ้ยหาที่รถแดงหน่อยดิ
นี่ครับ โอ้แหลกโอ้โหแหลก โอ้ยิงไม่โดนใจเย็นดิกูแหลกอยู่วิ่งแล้วโอ้แหลกค้างแล้วครับ อย่าใจเย็นใจเย็นเนี่ย มันแหลกเว้ยมันแหลก โอ้โห
โอ้เอิร์ธมอปอมาครับ
คุณเอิร์กอยู่ไหนวะ
คนเขาก็โดนพูดอยู่เหี้ย
โอ้
ตัดเจ้า
ตุ๋ยออกรายการไม่ดีนะครับเพื่อน
โอตาม
เอิร์ธมอปอโดนระเบิดแล้ว
อย่าครับผม
ระเบิดอะไรไม่มี
มันรู้จัก Tzubaki Cat Channel อะฮะ โอ้ไม่ตายอะครับ อะไรวะ
อะไรวะ
โดนดิ เต็มตัวเลยกูยิงฝุ่นขึ้นเลย เดี๋ยวดูใน คลิปเอาก็ได้ อัดไว้อยู่นะครับ
อะไรโหตามขึ้นมาทำไม
ด่านหาอะไรวะเนี่ย นี่ครับเราไปกันต่อครับ ล่าไก่อู้ไก่มา ไก่กระต่ายมาไม่ใช่ <laughs> คุณเอิร์คครับ
แน่
คุณเอิร์คทำอะไรครับ
หมดใจเย็นหมด
โอ้โหแหลกครับแหลก
จริงๆนะเนี่ย มา
มีเกิดการโดนมีดขึ้นครับผม เดี๋ยวครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมต้องรีบไปดวลด้วยครับ
เอา
เอาไปเถอะไอ้เหี้ยมีสองรอบเลย
โอ้แหลก โอ้มันแหลกมากเลยครับเวลาอัด ผมไม่ไหวแล้วฮะ ฆ่าผมไม่ได้นี่กระต่ายมากเลยฮะ
เฮ้ยไอ้เด็ก
โอ้
อืม
โหต่ำครับคุณโหต่ำนะฮะ
หนึ่งนะ
เอาเออรอปอ
ไม่ต้องหวนนะครับว่ามันแปลว่าอะไร โอ้
ไอ้ทำตัว
<laughs> จะหวนทำไมครับ โอ้โหออกมันไม่ได้ครับ
ไปซีเรียสเทปนี้18บวกกูพูดแล้วพูดเลย
มัน18บวกนะอะไรวะอยู่ๆก็วาร์ปแล้วก็ตายเลยโอ้ปิงพุ่ง
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่เออรอปอ
เฮ้ยรอปอไม่สีเดียว
โอ้ แหลกมากเสร็จกูละเอ้ยอย่าแหลกอย่าค้างอย่างงี้อดแดกเลยกู
ไอ้อยู่ซ่อมรถอะมาหาอะไรนี่
อุ้ยอีสัตว์โอ้โหต่ำก็ยิงกูต่อ กินไปทอดๆนะครับผมเกมนี้โอ้ยยังอีกยาวไกลครับ30 target นะฮะ โอเคครับเราไปกันต่อครับ โอ้ยแหลกครับแหลก
หลัง
ผมอยู่ในไหนเนี่ย
เอาโยงหน้า
อยู่ไหนกันวะ
เอ้า
เฮ้ยทุกคนเนี่ย
อยู่ก็ตายครับ
หัวกูเลย
ด่านหาอะไรครับเนี่ยโอ้
เรียกมันดีๆดีไม่ต้องมายิงกูเลย
ไม่ได้ละครับ อุ้ยแหลกอย่าค้างงี้ดิ นี่
เอาเอาเอา
โอ้มี2ตัวด้วยครับไม่ได้ครับ <laughs> วาร์ปได้ละ ผมอัดอยู่มันก็แหลกนี้แหละครับ ต้องทำใจครับผมยังทำใจ โอ้อัดเพราะว่า mission เดียวพอแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เฮ้ยอีกตาดิ
โอ้พื้นที่ผมไม่พอแล้วในเครื่องเนี่ยคงได้ mission เดียวแล้วครับ
เอาหลัง
ใจเย็นครับโอ้โห ไปแล้วครับโอ้โหมึงบินได้มึงบินได้ค้าง เดี๋ยวมา1 2ยาย มา เฮ้ยกูเหลือหนึ่งมึง
โอ้สาม
ตายคู่ เกิดการดวลมีดขึ้นครับผมโอ้โหตรงนี้มันที่ไหนเนี่ยอยู่แถบไหนวะเนี่ย นี่เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้ครับไม่ได้โดดไปเจ็บโอ้เจ็บเลย โอ้ยแหลกครับแหลกโอ้ลวงแล้ว โอ้ <laughs> ประจันหน้าเลยครับผม โอ้เนี่ยครับ โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อย เอาอย่าค้างงี้ดิครับนั่น
ค้างก็เสร็จผมดิ
ค้าง สิบเอกผมคู่ฉวยโอกาสจริงครับแหม
ค้างก็เสร็จผมดิ
ฉวยโอกาสนะครับนี่แสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะภาคผู้เยาว์แล้วไม่ใช่ครับ ใจเย็นคุณเอิร์กคุณเอิร์กโอ้โหก็ค้าง
เจ๊ครับ
โอ้ครับทั้งนั่งหลังเลยครับคุณโฮต่ำก็สอยตูดผมไปนะครับ ครับต้องสู้ต่อไปครับ เฮ้ยโอ้โหค้าง เดี๋ยวโอ้โหผมเจอเหยื่อกระต่ายมา
นั่น
กระต่ายมานะฮะ
เองครับ
ผมได้ยินเสียงปืนฮะสัมผัสถึงจิตสังหาร
โอ้โหไม่โดนเฮด อะไร
อ้ว
ตายน้อยอ่ะ
ครับอะไรครับ
สัมผัส โอ้ แย่ครับแย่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 โอ้ ตาย12แล้วครับ
อุ้ยสิเอกเนี่ย โอ้สิเอกนี่ตุ๋ยอย่างเดียวครับ
โอ้ค้างค้างอย่าทำอย่างนี้กับผมโอ้คุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาค้างเลยเสร็จกูสิ
ใจเย็นครับพี่
อ้าวกูโด
ไป
อยู่
นขามันโดนหัว
ไหนกันวะเนี่ย
มันปีหลัง
โอเค thank you โอ้ค้างค้าง
พี่น้องกันเจอกันเลย
ไหนวะ มันยิงกูจากไหนเนี่ย
โอ้ นี่ไง
ไอ้สัส
อ้าวแรกว่างั้น
ก็ต้องแลกกันไปนะครับ
เอกล้อตุ๋ยครับเมื่อกี้
แม่ คนบอกตำแหน่งนี่การล่อตุ๋ยตัวอย่างเดียวเลยนะฮะ
แม่
รู้พิกัดทีนี่เดี๋ยว สัมผัสถึงจุดสังหารนะฮะ
โอ้ต่ำแม่นมากครับ
นี่ไงครับสัมผัสไปถึงจุดสังหาร โอ้โอ้
อันนี้กันก็พอ
แย่แล้วครับล้างท้ายอย่างนี้ไม่ได้ครับอับอายฮะ ไม่เป็นไรครับผมก็เอาลง channel เหมือนกันฮะเอ้าวาร์ปได้ไงวะเฮ้ย อาจมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
อ้าวนั่น
เออ หัวต่ำนะฮะ
ห้อง
โอ้ครับกำลังเกิดสงครามในห้องนี้นะครับ
เฮ้ยเล่นด้วยดิ
โอเคครับโอเคได้ครับพี่มาเลยพี่
แล้วหนึ่งเท่านี้ครับ
โอ้ โอ้ มันแต่คุยครับไม่ได้ครับโดนยิงปากแตกเลยโอ้โหพี่แกไปด้วย
คน
โอ้คุณก้าบนี่เป็นไก่จริงๆเลยฮะสมชื่อก้าบก้าบเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับชื่อแปลกๆนี่โค้ดเนมมันทั้งนั้นนะครับชื่อจริงยิ่งแปลกกว่าครับไม่ใช่
โว้
โอ้โอ้เจอไก่กระต่ายมากระต่ายมาโอ้โห
โอ้ต่ำง่ายหมดพี่
ตายไปแล้วครับ โอ้ตายเยอะกว่าคิวครับไม่ได้ครับ ฝีมือ เราต้องไปต่อครับไปต่อครับ
เล่นอะไรวะ
อัดรายการอยู่พี่
มีเหรอเพื่อน
ชาแนล
อ้าว
อ๋อ
ไหนอะไหนดู
โอ้ยแหลกครับแหลกค้าง โอ้
ขึ้นอยู่บนหลังคาว่ะ
นั่นนะครับมีคนบอกพิกัดแล้วครับ
โอ้ต่ำตายแล้ว
ทั้งห้องอ่ะไม่เล่นเกมไหนพี่
โอ้ค้างครับอู้เจอกระต่ายครับ
ทั้งห้องไม่ได้
ไม่ตายด้วยครับคุณจะอ้าครับ คุณจะตายไหมครับ
เจอแล้ว
ไม่โดนเหมือนกันวะ
โดน
ไอ้เหี้ยค้างด้วยโอ้โห เอาชีวิตกูไปเลยครับ
ใครวิ่งผ่านรถไปวะเมื่อกี้
นี่
คิดเองเหรอ
คุณควรจะเล่นด่านที่มัน มีคุณภาพกว่านี้ครับได้มาตรฐานทาง ISO นะ 9008 นะฮะ เกี่ยวที่ไหน ไม่มีอย.ด่านเนี่ยครับเฮ้ยกระต่ายมาอุ้ย
ข้างบนมึงอ่ะ อ้าวเอิร์ก
เอิร์กทำไมไม่ตายวะสองนัดเลยเนี่ย
รอก่อน
ไม่ไหวแล้วอุ้ยอย่าแจมดิ
มาอ้าวโอ้โหดูมัน
โอ้โห ฝนนะครับต้องฝนนะฮะ เมื่อเกิดมาฝนนะฮะ โอ้ย ไม่โดนนะ นี่เส้น นี่ถ้าผมไม่แหลกนะครับ พวกคุณนี่ไปเกิดกันหมดแล้วครับ
โอ้โหวนครับวน
เฮ้ยเย็ดเย็ดเดี๋ยวดินี่โอ้โหโอ้โห
อะไรคุณ
ไอ้ คุณสิบเอกอะครับคุณมักจะเป็นมือที่สามเสมอเลยนะครับ
เรื่องของผม
นั่นครับผม
ครับสวยครับ
ครับตุ๋ยจนตุ๋ยคนอื่นเขาตูดหลวงหมดแล้วเนี่ยนั่น คุณเอิร์กอีกคนนะครับแม่ชอบเข้าข้างหลังนะครับทะลุถึงหัวใจเนี่ยผมตายไป20แล้วเนี่ย
ผมเด็กโดนไหม
เฮ้ยอย่าค้างตอนนี้สิครับ
เก่งลงมาแล้ว
โอ้ยข้าเขาสีมู นี่อยู่หน้ามึง
โอ้ยสัตว์จะบอกไม่ต้องบอกหรอกอันเนี้ยกระสุนจะยัดใส่หน้าคุณแล้ว
เฮ้ยยี่โดนจริง
โอ้ยเหี้ยค้างเหี้ยค้างจะค้างนี่
ก็เสร็จดีครับ
หายค้างแล้ว แม่ง เอาตูดกูอีกแล้วชอบกันจังเลยครับเข้าหลังเนี่ย
พี่เด็กไม่ตายน้อยข้างมึงเลย
เฮ้ย
โอ้ยอย่าค้างอย่าค้าง
เฮ้ย
อย่าค้างอย่างนี้ดิครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีตัวเขาโอ้โหชู้ไอ้ชู้ ไม่ใช่โอ้ย
รอพอช่วยชีวิตมึงไหม
เกือบแล้วโอ้ยแขกค้างครับ
เออรอพอตายแล้ว
โอ้โหไอ้นี่ยืนเอาปืนมาจ่อหน้ากูเลยดีกว่าครับ
โอ้เสียงดังมากเลยครับ
อ๋อแน่นอนครับ เล่นกันทั้งห้องนี้ต้องเสียงดังเลยครับ
คือคนไม่ค่อยพูด
อ๋อผมถ่ายรายการก็ต้องพูดดีครับ
หลังหลังหลัง หลัง
โอเคครับ
ใช่ทั้งคู่
ยิงเกิดดีครับ
กูบอกแล้วว่าหลัง
ผมไม่ตายครับ ไม่ตายเหรอวะ3 นัดแล้วนะ3 นัดแล้วโอ้เพิ่งจะตายปิงมึงช่วยชีวิต <laughs> ยาวมาก ปิงมาโอ้โหอย่างเยอะ ไม่ได้ครับไปกันต่อครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้
เฮ้ย
ไม่โดนครับ กว่าจะตายนะครับ โอ้โหใครโอ้ค้าง โอ้ตูดกูไม่ใช่ครับนี่โอ้โห11ครับ
มา
มา
มันหมดเวลาแห่งการดวลปืนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยววิ่งยอ
สงบศึกครับสงบศึกสงบศึก
เอ้ยมีคนมาเอ้ยไปฆ่ามันเอามีด
สงบศึกก่อนสงบศึก
ไปฆ่าใคร อย่าเพิ่งสงบศึกนะอย่ายิงกูนะแปะยิงมันก่อนใครวะใครบางอ่านมา
เดี๋ยว นายโหตัมใช่ปะ
ขัดขวางการดวลระหว่างเรามามีดโอ้
นายโหตัมนายโหตัม ขอโทษว่ะ
โหไอ้สัส ไอ้เหี้ยโดนหักหลังครับผม คราวนี้ไม่สม บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่านะครับไม่สมควรที่จะไม่ไว้ใจใครครับไม่สมควรที่จะโอ้โหลิ้นพันกันหมดแล้ว ห้ามไว้ใจใครครับง่ายๆครับนี่ครับ นี่ ไม่โดน โอ้ย อะไรเนี่ย นี่
Tzubaki อยู่ข้างหลังใครทุกคนครับ
ไม่ได้ครับคุณบอกงี้เขาก็รู้หมดดีครับเนี่ยนี่ครับ <laughs> ยิงข้างที่สูงไม่แม่นเนี่ยต้องยิงลงมายิงข้างล่างครับต้องยิงลงมายิงข้างล่างครับ
นั่นครับ อ้าวอ้าวพี่
ต้องยิงข้างล่างอย่างนี้ครับใจเย็นครับโอ้โห
รอข้างหลังเนี่ย
โอ้ต่ำโอ้ต่ำ <laughs> มุดรูอยู่แหละครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นวะ
ยแหลก โอ้ยแหลกครับค้างมาแล้วอ๋อใจเย็นครับ อย่าแหลกงี้
รอพอซ้าย
อย่าแหลกงี้อย่าแหลกงี้โอ้หายแหลกแล้ว โอ้ใครมือที่สามรีบครับวิ่งหนีครับ Run for your life
รอพอขวา
ใจเย็นครับ
รอพอครับ
โอ้ยค้างคาลำกล้องเลยอู้ใจเย็น นี่เนี่ยครับ
ยิงไปสองนัดแล้วครับ คุณนีโอครับ
<laughs> เหลือ 4-2 ครับผม
กดยิงไปสองนัดแล้วครับ
ตอนค้างเนี่ยนะ <laughs> ปิงผมช่วยไว้ครับ เนี่ยได้เห็นประโยชน์ตอนการอัดนะครับโอ้โหวาร์ปได้ครับผมวาร์ปได้
วู้ วู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้
ใครครับ
อาวุธพร้อมแล้วมา
อ้าว
นั่นไง
คุณเอิงโอ้โหเต็มหน้าครับ
เองหลัง
โอ้ย
โอ้ซับ
<coughs> คุณพายกระซิบครับอีก2ตัวครับ รีบจบก่อนที่คลิปผมจะจบนะครับผม เนื้อที่ผมมีน้อยนะฮะขึ้นที่สูงเล่นแล้วไม่มีอะไรทำนะ
โอ้ใครเล่น
โอ้ยอย่าค้าง
วัตถุระเบิดเนี่ย
โอ้คนโกซิบครับโอ้นั่นนะครับอีกตัวเดียวครับ ใจเย็นครับผมอย่างน้อยต้องไปล้างท้ายเรียบร้อยครับ
เออเนียนเลย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาฮาๆครับไว้เจอกัน part หน้าครับโอเคครับครับสวัสดีครับลาไปก่อนโอ้โห ยาฮู